ก่อนอื่นผมขอแก้ไขในส่วนที่ผิดจากตอนที่แล้วก่อนนะครับ คือผมเข้าใจผิดคิดว่า Zeon เนี่ยปกครองตนเองด้วยระบอบจักรวรรดิจริงๆไม่ใช่นะครับ แรกเริ่มเลยหลังจากที่ Zeon Zum Deikun ตายไปแล้ว ตระกูลซาบี้ขึ้นเป็นใหญ่ต่อด้วยการประกาศเอกราชปกครองตนเอง ตอนแรก Zeon ในใช้ระบอบราชรัฐครับ ระบบการปกครองแบบราชรัฐมันก็คือการปกครองโดยมีเจ้าเป็นประมุข แต่เจ้าที่เป็นประมุขของราชรัฐจะไม่มีอิสริยยศสูงเท่ากษัตริย์ ประมุขอาจจะเป็น prince princess ดยุคบารอนอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งผู้นำของราชรัฐ Zeon คนแรกก็คือเดกวินโซโด ผู้นำตระกูลซาบี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าเขามีศักดิ์เป็นอะไร ใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน หลังจากประสบความสำเร็จกับ MS-05 Zaku 1 Mobile Suit ต่อสู้รุ่นแรกของฝั่ง Zeon ผู้นำกองทัพ Zeon ก็ได้สั่งให้บริษัท Zeonic Inc เจ้าเดิมดำเนินการพัฒนา mobile suit รุ่นต่อไปทันที ซึ่งบริษัท Zeonic Inc ก็ได้สร้างหุ่นคนบังคับ mobile suit รุ่นใหม่ โดยอิงจากการออกแบบของรุ่น MS-05 Zaku 1 นั่นแหละครับ และปี UC ที่ 77 หุ่นคนบังคับ mobile suit รุ่นใหม่ภายใต้ชื่อรุ่นว่า MS-06 Zaku II ก็ได้กำเนิดขึ้น และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง MS-06 Zaku II แห่งราชรัฐ Zeon ในจักรวาล Mobile Suit Gundam ให้ฟังครับ สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณ Thunderbolt แอดมิน writer ทีมงานช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชเดี๋ยวจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษาน็อกเทิร์นแบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย MS-06A Zaku II First Mass Production Type มีความสูง 17.5 เมตร น้ำหนักรวม 75 ตัน ทำมาจากวัสดุ Super Hard Steel Alloy และใช้พลังงานจาก Minovsky Type Ultra Complex Fusion Reactor Mobile Suit ตัวนี้นี่มีแค่อาวุธระยะไกลเท่านั้นครับ ซึ่งนั่นก็คือปืนกลเบา ZMP 47D Machine Gun กระสุนขนาด 105 มม บาซูก้าตัวเริ่มต้น Initial Type Bazooka และสามารถใช้อาวุธทุกอย่างของซาคุวันได้ ยกเว้นอาวุธระยะประชิด MS-06A Zaku II First Mass Production Type ถูกเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี UC ที่ 77 ซึ่งหุ่นตัวนี้ได้รับการทดสอบเรียบร้อยแล้วว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่า MS-05B Zaku 1ในทุกๆด้าน และได้รับการอนุมัติให้ผลิตจำนวนมากอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามคิวซิล่าแห่งตระกูลซาบี้ที่เป็นผู้ดูแลกองทัพ mobile suit ของฝั่ง Zeon ก็ยังมีความกังวลเพราะหุ่นรุ่นนี้ไม่มีอาวุธระยะประชิด ซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคต ถ้าเกิดสหพันธ์โลกมี mobile suit เป็นของตัวเอง และต้องใส่เดี่ยวกันในระยะประชิด ซึ่งตอนนี้กันดั้มยังไม่มีนะครับ มีแค่ฝั่ง Zeon ที่ใช้ mobile suit Kycilia Zabi ก็เลยสั่งให้หยุดผลิต MS-06A Zaku II First Mass Production Type ทันที และสั่งให้ออกแบบใหม่ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ MS-06C ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ราชรัฐ Zeon กำลังเตรียมพร้อมเพื่อประกาศสงครามกับสหพันธ์โลกอย่างเต็มรูปแบบ MS-06C Zaku II Early Production Type มีความสูง 17.5 เมตร น้ำหนักรวม 75 ตัน ทำมาจากวัสดุ Super Hard Steel Alloy และใช้พลังงานจาก Minovsky Type Ultra Complex Fusion Reactor ซึ่งอาวุธระยะประชิดที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ขวานความร้อนสูง Heat Hawk และเกราะไหลซิ่ง Shoulder Shield ส่วนปืนก็มีให้เลือกใช้หลายแบบ ไล่ไปตั้งแต่ปืนกลเบา machine gun กระสุนขนาด 105 มม ปืนบาซูก้ารุ่นใหม่ HNL SP 25K กระสุนขนาด 280 มม ซึ่งบาซูก้ารุ่นนี้นี่สามารถยิงกระสุนนิวเคลียร์ได้ครับ และหุ่นตัวนี้ก็ยังมีเกราะพิเศษที่เอาไว้ป้องกันรังสีจากอาวุธของตัวเองอีกต่างหาก ซึ่งนักบินฝีมือฉกาจชื่อดังของฝั่ง Zeon หลายคนก็เริ่มต้นขับ mobile suit ด้วยรุ่นนี้นี่แหละครับ คนดังๆก็มีจอห์นนี่ริดเดน ชินมาสึกาน่ารวมถึงท่าน Char Aznable ของเราก็เริ่มต้นด้วยรุ่นนี้เหมือนกันครับ ต่อมาวันที่ 31 มกราคม ปี UC ที่ 79 ช่วงนั้นนี่สงคราม 1 ปีเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับ และในวันที่ 31 มกรานี้ ราชรัฐ Zeon กับสหพันธ์โลกก็ได้ลงสนธิสัญญาร่วมกัน ว่าด้วยการจำกัดไม่ให้ใช้อาวุธมหาปลัยในสงคราม โดยเฉพาะการลากโคโลนีโมงลงสู่พื้นโลก รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ด้วย เป็นสนธิสัญญาที่ชื่อว่าสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา ต่อมาภายใต้สนธิสัญญาแอนตาร์กติกา MS-06C ที่ใช้ปืนนิวเคลียร์ก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่น MS-06F Zaku II MS-06F Zaku II มีความสูง 17.5 เมตร น้ำหนัก 85 ตัน ติดตั้งเรดาร์ที่มีระยะเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบตัวได้ไกลถึง 3 กิโลเมตร ทำจากวัสดุ Super Hard Steel Alloy และใช้พลังงานจาก Minovsky Type Ultra Complex Fusion Reactor มีอาวุธระยะประชิดคือ ขวานความร้อนสูงรุ่นใหม่ Heat Hawk Type 5 ซึ่งขวานรุ่นนี้สามารถต่อด้ามขวานให้ยาวขึ้นได้ มีแส้ไฟฟ้า 4 Serpent ส่วนปืนที่สามารถใช้ได้ก็มี ปืนกลเบา machine gun กระสุนขนาด 120 มม ปืนกลเล็ก WMP Machine Gun กระสุนขนาด 80 มม บาซูก้าเลเซอร์ EXT2 2 Beam Bazooka บาซูก้าหัวระเบิด H&L SB25K กระสุนขนาด 280 มม มีระเบิดป่า MIP B6 Cracker Grenade มีเครื่องยิงจรวดแบบใช้แล้วทิ้ง Sturmfaust มีปืน Gatling ติดโล่ Gatling Shield และปืนกลติดข้อมือ Arm Machine Gun ในพื้นที่ที่มีแรงโน้มถ่วง MS-06F Zaku II สามารถวิ่งด้วยความเร็วถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถกระโดดได้ไกลถึง 100 เมตร โดยใช้ไอพ่น ซึ่งไอพ่นขับดันของ MS-06F Zaku II มีแรงขับดันถึง 45 ตันเลยครับ แถมหุ่นรุ่นนี้ยังยกของหนักได้ถึง 90 ตันด้วยมือแค่ข้างเดียว ซึ่งต้นทุนค่าใช้จ่ายในการสร้าง MS-06F 1 ตัว ก็แพงถึงขนาดซื้อรถถังได้ 5 คัน และถ้าตีเป็นรถเก๋งชาวบ้านก็อาจจะเกิน 1,000 คันกันเลยครับ และผลจากการที่เอาเกราะป้องกันนิวเคลียร์ออก มันก็ทำให้หุ่นรุ่นนี้มีน้ำหนักเบาและคล่องตัวมากขึ้นแบบมากๆ ต่อมาวันที่ 1 มีนาคมปี UC ที่ 79 ราชรัฐ Zeon กับสหพันธ์โลกก็ได้ต่อสู้กันที่พื้นผิวโลก ภายใต้ชื่อยุทธการโอเดสซาหรือ Operation Odessa โอเดสซานี่เป็นเขตอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันออกนะครับ แถมเขตนี้เนี่ยยังมีเหมืองแร่อยู่หลายแห่งที่สามารถผลิตแร่บ็อกไซต์นิกเกิลและทองคำได้ ซึ่งมันก็หมายความว่าเขตนี้เป็นหนึ่งในจุดที่สำคัญที่สุดของโลกในด้านทรัพยากร ซึ่งช่วงเวลานั้นเขตโอเดสซาตกเป็นของฝั่ง Zeon ครับ และเพื่อตัดกำลังทางทรัพยากร ฝ่ายสหพันธ์โลกก็ได้โถมกำลังกว่า1 ใน 3 เพื่อบุกเข้ายึดเขตโอเดสซาให้กลับมาอยู่ใต้การปกครองของตัวเอง สมรภูมินี้ถ้าใครอยากดูใน Netflix มีนะครับ อยู่ใน Mobile Suit Gundam 123 ที่เป็นการเอาภาค UC มาตัดต่อเป็น 3 ตอนใหญ่นั่นแหละครับ ในสมรภูมิยุทธการโอเดสซา mobile suit ฝั่ง Zeon มากกว่าครึ่งของจำนวนทั้งหมดที่ลงสมรภูมิภาคพื้นดินก็คือ MS-06F ที่ได้รับการดัดแปลงเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบภาคพื้นดินแบบมีแรงโน้มถ่วงให้ดียิ่งขึ้น จนกลายเป็น MS-06J Zaku II Ground Type MS-06J Zaku II Ground Type มีความสูง 7.5 เมตร น้ำหนักรวม 65 ตัน ติดตั้งเรดาร์ที่มีระยะเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบตัวได้ไกลถึง 3 กิโลกับอีก 600 เมตร ทำจากวัสดุ Super Hard Steel Alloy และใช้พลังงานจาก Minovsky Type Ultra Complex Fusion Reactor มีอาวุธระยะประชิดคือ Heat Hawk ขวานความร้อนสูง โล่ Rising Shoulder Shield สนับโล่ Knuckle Shield ส่วนปืนก็มีให้เลือกใช้หลายแบบได้แก่ machine gun กระสุนขนาด 120 มม ปืนกลกระสุนเจาะเกราะ machine gun WMP เวอร์ชัน8 กระสุนขนาด 90 มม ปืนบาซูก้า H&L SP25K ซาคุบาซูก้ากระสุนขนาด 280 มม ปืนไรเฟิลจู่โจม Assault Rifle กระสุนขนาด 120 มม ปืนใหญ่ Recoilless Rifle Sim /M TK กระสุนขนาด 175 มม มีเครื่องยิงจรวดแบบใช้แล้วทิ้ง Sturmfaust ระเบิดมือ MIP B6 Cracker Grenade ระเบิดมือแบบมีสเก็ต Stick Hand Grenade มีแท่นยิงขีปนาวุธ missile pod 3 ลำกล้อง และ missile launcher แท่นยิงขีปนาวุธ 3 ลำกล้องแบบติดแขน มีปืนไฟ flamethrower มีปืนกลเล็ก YSI YFMG machine gun กระสุนขนาด 100 มม ดูภายนอก MS-06J Zaku II Ground Type จะมีรูปร่างคล้ายกับ MS-06F Zaku II รุ่นก่อนหน้า แต่ภายในของหุ่น 2 รุ่นนี้จะไม่เหมือนกันครับ ภายในของ MS-06J Zaku II Ground Type มันจะไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ในอวกาศครับ เพราะเน้นเดินบนพื้นผิวอย่างเดียว ส่งผลให้ mobile suit รุ่นนี้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก การสู้รบระหว่างฝ่ายราชรัฐ Zeon กับฝั่งสหพันธ์โลกในสมรภูมิยุทธการโอเดสซาเป็นไปอย่างดุเดือด ยาวนานกว่า 3 วัน และสิ่งที่สหพันธ์โลกต้องใช้แลกกับการตัดกำลังทางทรัพยากรของฝั่ง Zeon ในครั้งนี้ก็คือ ชีวิตทหารจำนวน3,700,000 นาย และในที่สุดชัยชนะก็ตกเป็นของสหพันธ์โลก หลังจบศึกที่สมรภูมิโอเดสซากองทัพ Zeon ที่ยังเหลืออยู่บนโลกก็ได้ถอยทัพไปรวมกับกองกำลัง Zeon ที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคอื่น แต่สงครามยังไม่จบแค่นี้ครับ สงคราม1ปีมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง